สบายดีสบายดีเบิดสุคนเด้อมื้อนี้แนนสิมาเฮ็ดเมนูของหวานเนาะทุกคนนั่นก็คือนึ่งข้าวก่ำใส่มะพร้าวแล้วก็ใส่น้ำตาล ตอนนี้เรากำลังนึ่งอยู่ทางหลังเนาะยังบ่ทันได้สุก แต่ก่อนอันรออันให้มันสุกแล้วเราสิไปขูดมะพร้าวก่อนเบิ่งมะพร้าวของเราอุ๊ยยะนี่ทุกคนมะพร้าวของเราเปิดดูสุกหรือบ่โอ้โหกำลังปวดเอ้ยกำลังปวดกำลังอายเอาผสมกับข้าวอันข้าวอย่างวะข้าวธรรมดาข้าวธรรมดาข้าวขาว
ข้าวเดียว ข้าวเดียว
นี่ขูดมะพร้าวเอากระต่ายนั่นเองเอาเอาเอาขึ้นเหยียบเลยได้วิธีขูดมะพร้าวต้องเฮ็ดแนวนี้เด้อนี่เอาไปสินี่ใส่อันใส่อันนี้มาเลย เขาฮ้องว่ากระต่าย เป็นอย่างจะฮ้องกระต่ายเนาะก็บ่คือกระต่าย
คืออยู่เลย
นี่
มันสิละงอก
มันก็สิแบบเป็นเป็นเส้นน้อยๆ ขึ้นขี่กระต่ายเลยแต่มันก็บ้านแล่นเลยนี่ตอนนี้เราก็อยู่อันเฮือนครัวน้อยคอยหักเราคือเก่าเนาะ มาเด้อใครจะกินหนึ่งข้าวก่ำคันมาบ่ได้ก็สิกินเพื่อเด้อขึ้นบ่โตแล้วได้บัดนี้ได้โอ้ยพอเออลงกันแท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 นโอ้
อ๋อ
สุกแล้วทุกคนมาเอาไปใส่ใส่น้ำตาลกับมะพร้าวเราเลยออกมาแต่หม้อแล้วอี
อืม
เฮ้ยสุกอยู่บ่อืมสุกอันนี้เราผสมข้าวอันขาวเนาะมันก็เลยเป็นแบบนี้
อ๋อ ข้าวเดียวก็ยังวะ
ข้าวก่ำข้าวน้อยโพดน้ำตาลน้ำตาลก็มันจะเย็นปะแล้วนี่โอ้ยน้ำตาลน้ำตาลไปบ่ได้ว้าห้วยน้ำตาลลงไป
ลองใส่มันก่อนเอาแล้ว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 
เตออะไรอะไรอะไรพยาน
เอาแล้ว
ใส่หลายแซ่บหลาย
โอ
อื้ออุ้ยฮ้อน
อุ้ย
อ่าไอทวนทวน หอม หอมแล้วหอมแล้ว อืมอ๋อ ซีมบ่ซีมบ่
ซิม
นี่ตอนนี้อ่าน้ำตาลกับมะพร้าวเขาก็เข้ากันดีเข้าก็เข้ากันดีแล้วเราจะมาใส่ ใส่ติ๊บอันนี้ไว้เพื่อให้มันบ่แข็งเนาะ ให้มันหอนคือเก่า
ชั่ว
นี่เอาจองไงตัก
เร็ว
หมอขันเป็นไทยผู้โหถ้ากินอยู่ มีตั้งให้หมอขันเลย
มีมะพร้าวนะ
ขันเอา มากินข้าวกับพวกอันนี้ค่ะ
ข่อยอันนึง
ซีมึงดูแซ่บบ่ ให้น้องเตยอันนี้บ่วงเลย อันนี้เอาไว้ให้น้องเตย น้องตู้น้องตู้กับแฟนกินติ๊บใหญ่นี่พอ
เบ
สองคนนี่กินอันคนละอัน
ย
อย่างวะกระโปะพอ
คนละกระโปกก็อิ่มแล้วนะ อืม
อ่าตัวนี้ ถ้าหาบ่ใส่ข้าวเหนียวนะมันสิแข็งเนาะแต่เนาะ
แม่น
เราต้องใส่ข้าวเหนียวนะมันจังแซ่บ
ครึ่งต่อครึ่งเลยก็ได้
โอ้เป็นแต่แซ่บ
โอ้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  อัดไว้
นะกินเลย อ๋อทุกคนติ๊บบักใหญ่นี้เอาไว้ให้น้องตู้พุ่นนะไปกินเบ่เลยผู้เดียว
ค่อยในใส่อันนี้ครับ
อืมหอม
อืมลืมเอาใบเตยมานำ
นี่ของแนนจะเป็นใส่ถ้วยเนาะ
ลืมเอาใบเตยมานำ
มากินน้ำกันเลยทุกคน ก่อน อืม
อืม
หอมมะพร้าว ใส่เกลือน้อยหนึ่งเนาะ
กินของหวานคือฟินสุดยอด เฮ็ดบ่คัน กินแบบเปล่า
เอิ้นท่านผู้ชมนะแม่ อือคำใหญ่ๆ
แซ่บว่ะ
มันมีมะพร้าวแล้วมันสิกลมกล่อมเนาะ
อืม
มะพร้าวสด แม่กับน้องตู้มันกินน้ำหลัง
ดูไปหาจะบ่เห็นบ่
เตยคำ สักเครื่องเตยคำใหญ่ๆลง
นี่เรา
คำใหญ่คำใหญ่จนกันนะ
นำบ่ได้ <laughs> บ่ลง
อืม
อืม
ไม่ใช่ขาวนะ
ใช้ข้าวเดียวเลย อืมขูดเอามะพร้าวนี่พร้อม
อือหือมันแซ่บ ตอนนั้นนี่แม่นึ่งให้กินนะมีแต่ข้าวก่ำเนาะ
อืม
มันหักแยกแข็ง เพิ่นบางคนบ่ได้ใส่ข้าวอันเหนียวน้ำเด้ อันนี้เขาใส่น้ำ ถ้ามีแต่ข้าวก่ำแล้วมันสิแข็ง แซ่บอยู่มันหักแข็ง
แซ่บอยู่แต่มันบ่ฟิน
เป็นไงขันคอมเมนต์สิ จะบอก ถ้วยน้อยหนึ่งก็กินสิบ่เบิดละ เอาอีกบ่ กินหลายจ้ะ
มีบางบอนเกิดยังบัวทู
อืมของบ่อนจะมีเค็มเกลือน้ำ
พอดีแซ่บ
น่าจ้างมัน
หึ
เอาไว้จ้างให้
อืม
เอาไปลงเบิ้ล
ไปยาวอีกนะ เอาอีกตีบางอย่างยังจะกิน ไปบ่
อีกบองมันครับ
นะค่ะนะ
กินแล้ว
เอามาข้าวอิ่มแท้
เอาบอก
เอาบวงหนึ่ง
ย่าไว้ตักเพื่อให้ช้า
แบ่งแก้วน้ำบ่เราถามกินนี่
ๆอืม บอกฮะ
ซื้อน้ำตาลไปต้มอันเอาไว้ซื้อน้ำตาลไปต้มหวานบ่วะบ่นึ่งข้าวก่ำวะ ส่วนเนี้ยเนาะถ้วยหนึ่งก็กินเรียกเบิดละอิ่มเลย
กระจอก
ต้องเตยเบิ่นสองกระโปะอันนี้ กระโปะอ๋อคือมันใหญ่นี่แหละ
ขับโบ้เลยเนี่ย
เออกระโปะน้อย ของกูอ่ะ
มาดูมาดู
เลยกินสามคนบ่ห้องเลย
อืม
ห้องไปเลยเถอะ
เลย
อืม รักน้องตู้มาเพิ่มมา
คนน้อย
อืมเอาคนหน่อย
ป้าอุตส่าห์จงไว้ให้รีบบางใหญ่
อืม
ได้บ่
หมดละสามเลยนั่นนะเตรียมด้วยรถ
รีบหนึ่งกับเบิร์ด
ต้องถามหน่อยติดมันกับเบิด
รีบมานั่งเพลง นั่งเพลง นั่งเพลง
วัดสวยคำหนึ่ง
อ๋อ เราผ่านเพิ่นไปอยู่หลังกล้องเลยแบบนี้
พอบ่ได้
อีกเหรอ อีกคำหนึ่ง ดูคำหนึ่งไง ถ้ากินมาเบื่อคนนั้นแพ้
อืม
ไอ้จืดว่าไอ้เตยว่าจะเคยยัง
ไปแข่งกินได้เลยนี่
เอาละเอาละ
ไปแข่งกินทันยานเขาล่มจม
เฮาแพ้แล้วอิ่มละ อิ่มไปเลยหมดเลย แพ้มาทำหลังแพ้มาทำหลังกินมาเบิดแพ้
แพ้แล้ว ไปล้างถ้วยเด้อ
แล้ว นั่งเฝ้าลงตู้กิน
เทียบอะไรจะอิ่มดู
โอเคแล้วทุกคน
มาหลังไอ้จ้ะ
สำหรับคลิปในกาสิขอจบสำนีจากไหนกระฝากกดได้
กดแชร์
กดติดตามกระดิ่งกิ้งกิ้ง
กดติดตาม สองสาราเซโนโอเคเด้อ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งพร้อมเนาะเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไป
แล้วก็กดติดตามซองน้องเตยสาราเซโนอาร์ติส
อาร์ติส
บ๊ายบายจ้า สบายดี
สุดท้าย
น้องตู้ยังกินอยู่
ยัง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 
ตาย ยังยังยังบ่พออีก บ๊ายบายจ้า